เรื่องราวหลายอย่างได้จบลงท่ามกลางความเงียบงัน เสียงของงานเต้นรำอันมืดมนของเด็กนักเรียนทั้งสามจบลงท่ามกลางปริศนามากมาย หลังจากเหตุการณ์สุดท้ายของนักเรียนหญิงที่มีนามว่าเดสไมรามอเทม ทุกอย่างก็ได้จบลงและกลับสู่สภาวะปกติ นักเรียนทุกคนกลับมาใช้ชีวิต ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เรื่องที่เกิดขึ้นและความวุ่นวายส่วนใหญ่ได้รับการจัดการโดยผอ.โชรดิงเจอร์ ทั้งเรื่องค่าเสียหาย การก่อสร้างสถานที่ผุพัง รวมถึงอาการบาดเจ็บทุกอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงเหตุการณ์นั้น ก็ได้จบลง ในท้ายที่สุด ช่วงเวลาล่วงเลย วันคืนผันเปลี่ยน ไม่นานนักเหล่านักเรียน Lumenhart รุ่นที่ 151 ก็เดินทางมาถึงช่วงเวลาที่พวกเขาจะได้พักผ่อนจากช่วงปีที่เหน็ดเหนื่อยนี้เสียที